วันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ มีข่าวใหญ่ข่าวหนึ่งที่เอ่อทำให้เราทุกคนใจหายกันไปทั้งประเทศเลย
อ่า ครับ เหตุการณ์ที่สีคิ้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ภาพเครนก่อสร้างรถไฟความเร็วสูง ที่ถล่มลงมาทับขบวนรถไฟที่อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา
อืม มีผู้เสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บจำนวนมากเลย
ใช่ค่ะ แล้วโศกนาฏกรรมครั้งนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่อุบัติเหตุที่น่าเศร้าธรรมดาธรรมดานะคะ แต่มันเหมือนเป็นเสียงตะโกนดัง ๆ เลย ที่ตั้งคำถามถึงมาตรฐานความปลอดภัยในโครงการก่อสร้างใหญ่ ๆ ของรัฐ ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ใช่ครับ คือคำถามที่ตามมาทันทีเลยก็คือ นี่มันเป็นแค่โชคร้าย เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นครั้งเดียวแล้วก็จบไป หรือว่ามันเป็นแค่ยอดของภูเขาน้ำแข็ง เป็นอาการที่บ่งชี้ถึงปัญหาเชิงโครงสร้างที่มันฝังรากลึก และใหญ่กว่าที่เราเห็น
วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันค่ะ เราจะไม่ได้แค่มาเล่าว่าเกิดอะไรขึ้น แต่จะพยายามทำความเข้าใจกันว่าทำไมมันถึงเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า
ครับ
เราจะสำรวจตั้งแต่ความรับผิดชอบทางการเมืองที่ดูเอ่อคลุมเครือไปจนถึงสิทธิและการต่อสู้ของครอบครัวผู้สูญเสีย แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยคือ เราจะป้องกันโศกนาฏกรรมแบบนี้ในอนาคตได้ยังไง
ครับ โดยข้อมูลทั้งหมดที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากหลายแหล่งเลย ทั้งบทวิเคราะห์ที่เฉียบคมของ ที ดี อาร์ ไอ ความเห็นจากผู้เชี่ยวชาญทางด้านกฎหมายและวิศวกรรม
รวมถึงรายงานข่าวจากหลายสำนักที่เราได้รวบรวมมาด้วยค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันที่ตัวเหตุการณ์เลยดีกว่านะคะ ที่สีคิ้ววันนั้น สิ่งที่ถล่มลงมามันไม่ใช่ตัวเครนทั้งอันใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับ จากข้อมูลของศาสตราจารย์ ดรอมรพิมานมาศนายกสมาคมวิศวกรโครงสร้างแห่งประเทศไทย ท่านชี้ว่ามันเป็นชิ้นส่วนที่เรียกว่าฐานรองรับของเครนครับ
ฐานรองรับ
ครับ แต่คำว่าแค่ชิ้นส่วนเดียวนี่อาจจะทำให้เข้าใจผิดได้นะ
หรอคะ ทำไมล่ะคะ
เพราะชิ้นส่วนที่ว่านี้มันหนักมหาศาลเลยนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ตัน
ยี่สิบถึงสามสิบ ตัน
ครับ เทียบง่ายๆ ก็เหมือนกับรถบรรทุก สิบ ล้อ สอง คันที่ร่วงลงมาจากฟ้าเลยทีเดียว
โห นึกภาพตามแล้วน่ากลัวมาก
ใช่ครับ มันชี้ให้เห็นเลยว่า นี่ไม่ใช่ความผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆในการทำงาน แต่เป็นความล้มเหลวของโครงสร้างขนาดใหญ่
พอได้ยินตัวเลข ยี่สิบถึงสามสิบ ตันเนี่ย นึกภาพไม่ออกเลยว่าคนที่อยู่ตรงนั้นต้องเจอกับอะไร มันน่ากลัวจริง ๆ ค่ะ
และที่น่ากลัวกว่านั้นคือ เมื่อเรามองภาพให้กว้างขึ้น เราจะเห็นว่านี่ไม่ใช่เหตุการณ์แรกนะครับ
อืม
บทความจาก ที ดี อาร์ ไอ เขาใช้คำที่น่าสนใจมาก เขาบอกว่าปัญหาความไม่ปลอดภัยจากการก่อสร้างในไทย มันกำลังลุกลามจากรถสู่ราง
จากรถสู่ราง หมายความว่ายังไงคะ ฟังดูเป็นเรื่องใหญ่นะคะ
คือ ที่ผ่านมาเราอาจจะเริ่มชินชากับข่าวอุบัติเหตุจากการก่อสร้างบนถนนไปแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ถนนพระรามสอง
ใช่เลยครับ มหากาพย์ถนนพระรามสองที่มีเรื่องให้เราพูดถึงกันไม่รู้จบเลย
ทั้งคานปูนร่วง แผ่นเหล็กหล่น เครนถล่ม
ครับ จนคนรู้สึกว่าการขับรถผ่านโซนก่อสร้างมันคือการเสี่ยงชีวิตไปแล้ว แต่ว่าคนส่วนใหญ่ก็ยังมีความเชื่อมั่นว่าระบบรางอย่างรถไฟเนี่ยมันน่าจะปลอดภัยกว่า
จริงด้วยค่ะ เรามักจะรู้สึกแบบนั้น เพราะมันวิ่งในเส้นทางของตัวเอง มีมาตรฐานที่สูงกว่า
แต่เหตุการณ์ที่สี่คิวนี่แหละครับ ที่มันเหมือนมาทำลายความเชื่อมั่นนั้นลงไปเลย
แล้วพอนึกย้อนไปถึงเหตุการณ์สะพานยกระดับลาดกระบังอ่อนนุชถล่มปี หกหก หรือทางยกระดับพระรามสองที่ถล่มในปี หกเจ็ด
ครับ
มันยิ่งตอกย้ำเลยนะคะว่านี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้ว แต่มันคือรูปแบบของปัญหาที่เกิดขึ้นซ้ำๆ
ถูกต้องครับ มันคือรูปแบบของปัญหาเชิงระบบที่ใหญ่กว่าอุบัติเหตุแต่ละครั้ง และเมื่อรูปแบบมันชัดเจนขนาดนี้คำถามที่ตามมาก็คือ
ใครต้องรับผิดชอบ
ใช่ครับ ใครต้องรับผิดชอบ
ซึ่งประเด็นนี้ก็กลายเป็นเรื่องร้อนทางการเมืองทันทีเลยนะคะ
ทันทีเลยครับ
ทันทีที่เกิดเรื่องนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลก็ออกมาให้สัมภาษณ์แล้วก็เหมือนกับโยนระเบิดลูกใหญ่ไปที่การรถไฟเลยด้วยคำถามที่ว่าผมก็ยังไม่รู้ว่าผู้ว่ารถไฟจะอยู่ได้หรือเปล่า
เป็นคำพูดที่สร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั้งวงการเลยครับ มันการการเปิดประเด็นเรื่องความรับผิดชอบทางการเมืองขึ้นมาบนโต๊ะทันที
แต่เรื่องมันซับซ้อนกว่านั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ที่น่าสนใจและซับซ้อนไปกว่านั้นก็คือ ผู้ว่าการรถไฟคนปัจจุบันเนี่ยท่านเป็นเพียงรักษาการนะครับ ไม่ใช่ผู้ว่าตัวจริง
อ้าว พอเป็นแค่รักษาการนี่มันทำให้เรื่องยุ่งยากขึ้นไปอีกเลยนะคะ
ครับ
มันเหมือนกับมีครูใหญ่รักษาการในโรงเรียน พอเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นทุกคนก็มองหน้ากันว่าตกลงใครคือคนที่มีอำนาจตัดสินใจและต้องรับผิดชอบเต็มๆกันแน่
ถูกต้องครับ จะไปลงที่รักษาการคนเดียวก็ดูจะไม่แฟร์เพราะเขาอาจจะไม่ได้มีอำนาจเต็มที่
แล้วแบบนี้ความรับผิดชอบควรจะไปสิ้นสุดที่ตรงไหนล่ะคะ
นั่นแหละครับคือคำถาม มันควรจะสิ้นสุดที่แค่รักษาการผู้ว่า หรือควรจะสาวไปถึงระดับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมผู้กำกับดูแลโดยตรง
หรือแม้กระทั่งตัวนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้ารัฐบาลเลย
ใช่ครับ นี่คือคำถามเรื่องวัฒนธรรมความรับผิดชอบทางการเมือง หรือ political accountability ที่สังคมไทยเรายังหาคำตอบที่ชัดเจนไม่ค่อยได้
แล้วในฝั่งของผู้รับเหมาล่ะคะ เห็นว่านายกก็ตั้งคำถามไปถึงกรมบัญชีกลางเหมือนกัน
ครับท่านตั้งคำถามว่าทำไมบริษัทที่มีประวัติเกิดอุบัติเหตุซ้ำๆถึงยังกลับมาประมูลงานของรัฐได้อีกทำไมถึงไม่ถูกขึ้นบัญชีดำ
ซึ่งประเด็นนี้มันก็ชี้ให้เห็นช่องว่างเชิงระบบที่ใหญ่มากเลย
ใหญ่มากครับ ที ดี อาร์ ไอ ระบุชัดเจนเลยว่าประเทศไทยยังขาดกลไกกำกับดูแล และคัดกรองคุณภาพผู้รับเหมาที่มีประสิทธิภาพพอ
แต่เหมือนจะมีความพยายามจะแก้ปัญหานี้อยู่ใช่ไหมคะ
มีครับ จริงๆ เรามีความพยายามจะแก้ปัญหานี้ โดยจะมีกฎกระทรวงพศ สองพัน ห้าร้อยหกสิบเก้า ที่จะนำมาตรการที่เรียกว่าสมุดพกผู้รับเหมามาใช้
สมุดพกผู้รับเหมา เหมือนสมุดพกนักเรียนเลยเหรอคะ
คล้ายๆกันเลยครับ คือจะมีการบันทึกประวัติการทำงาน ถ้าใครทำงานดีก็ได้คะแนนดี แต่ถ้าใครทำงานต่ำกว่ามาตรฐาน ประมาทเลินเล่อจนมีคนเจ็บคนตาย
ก็จะถูกตัดคะแนน
ใช่ครับ ถูกตัดคะแนน ถูกลดชั้น หรือร้ายแรงที่สุด คือถูกเพิกถอนรายชื่อ ห้ามรับงานรัฐอีกต่อไปเลย
ฟังดูเป็นระบบที่ดีมากเลยค่ะ
แต่ปัญหาใหญ่ที่สุดคืออะไรทราบไหมครับ
อะไรคะ
คือณวันที่เครนถล่มที่สีคิว กลไกนี้ยังไม่มีผลบังคับใช้ครับ
โอ้โห คือมันยังไม่เริ่มใช้เหรอคะ
ยังครับ
เท่ากับว่าที่ผ่านมาเรามีช่องโหว่ขนาดใหญ่ที่ปล่อยให้ผู้รับเหมาที่เคยมีปัญหา สามารถกลับเข้ามาทำงานที่เสี่ยงกับชีวิตประชาชนได้เรื่อยๆ โดยไม่มีอะไรมาหยุดยั้งเลย
และถ้ามองให้ลึกลงไปอีกนะครับสองปัญหานี้มันเชื่อมกันโดยตรงเลยครับ
ยังไงคะ
การที่เราไม่มีกลไกขึ้นบัญชีดำผู้รับเหมาที่ได้ผลเนี่ย มันก็เพราะเราไม่มีองค์กรสอบสวนอุบัติเหตุที่เป็นอิสระมาแต่แรกนั่นแหละครับ
อ๋อ
เพราะถ้าไม่มีผลสอบสวนที่น่าเชื่อถือและเป็นกลางออกมาฟันธงว่า ความผิดพลาดเชิงระบบมาจากบริษัทนี้ รัฐก็ไม่มีหลักฐานที่หนักแน่นพอจะไปตัดสิทธิ์ใครได้
เข้าใจแล้วค่ะ มันเลยกลายเป็นงูกินหาง ปล่อยให้ผู้รับเหมาเจ้าเดิมๆ กลับมารับงานเสี่ยงๆได้อีก
ถูกต้องครับ
พอเราพูดถึงเรื่องความรับผิดชอบในระดับนโยบายที่ยังดูคลุมเครือแบบนี้ ก็นึกไปถึงคนที่อยู่ด่านหน้าของโศกนาฏกรรมนี้เลยค่ะ คือครอบครัวผู้สูญเสียกับผู้บาดเจ็บ
ครับ
ในขณะที่ฝ่ายบริหารกำลังหาคนรับผิดชอบกันอยู่ พวกเขาต้องเจอกับอะไรบ้างคะ
เบื้องต้นมีการประกาศตัวเลขเงินเยียวยาออกมา อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหกเก้า ล้านบาทต่อผู้เสียชีวิตหนึ่งรายครับ
หนึ่งจุดหกเก้า ล้านบาท
ครับ ซึ่งตัวเลขนี้มาจากหลายส่วนรวมกัน ทั้งจากการรถไฟเอง บริษัทประกันของผู้รับเหมา เงินสมทบเพิ่มเติมจากผู้รับเหมา แล้วก็เงินช่วยเหลือจากพรบค่าตอบแทนผู้เสียหายครับ
ในขณะที่แค่ตัวรถไฟสองคันที่พังไปก็ประเมินมูลค่าความเสียหายเบื้องต้นไว้ที่ หนึ่งร้อยห้า ล้านบาทแล้วนะคะ
ครับ ตัวเลขมันต่างกันลิบลับเลย ซึ่งแน่นอนว่าชีวิตคนประเมินค่าไม่ได้ แต่เงินเยียวยาเบื้องต้นเท่านี้ อาจจะยังไม่ครอบคลุมความสูญเสียทั้งหมด
ประเด็นสำคัญคือเงินเยียวยาเบื้องต้นเป็นเพียงส่วนหนึ่งค่ะ ผู้เสียหายยังมีสิทธิทางกฎหมายที่จะเรียกร้องค่าเสียหายเพิ่มเติมได้อีก
อ๋อ ยังมีช่องทางอื่นอีก
ใช่ค่ะ ซึ่งบทความของอัยการวรเทพ สกุลพิชัยรัตน์ได้อธิบายช่องทางกฎหมายที่ผู้เสียหายสามารถใช้ได้ไว้อย่างน่าสนใจมากเลยค่ะ
แสดงว่าผู้เสียหายมีทางเลือกมากกว่าแค่รอรับเงินเยียวยาจากรัฐ อย่างแรกที่คิดออกเลยก็คือ ฟ้องบริษัทผู้รับเหมาโดยตรง แบบนี้ได้ใช่ไหมคะ
ในทางกฎหมายนี่ ถ้าพูดภาษาชาวบ้านมันคือการฟ้องว่าคุณทำงานชุ่ย ขาดความรอบคอบ จนทำให้เกิดเรื่องแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ มันคือการชี้ให้ศาลเห็นว่า ผู้รับเหมามีหน้าที่ตามสัญญา และตามมาตรฐานวิชาชีพ ที่จะต้องทำให้ปลอดภัย แต่กลับทำไม่ครบถ้วนหรือไม่ใส่ใจเท่าที่ควร จนเกิดความเสียหายขึ้น
อืม
แต่ที่น่าสนใจกว่านั้น และเป็นสิ่งที่หลายคนอาจไม่รู้ คือเราสามารถฟ้องรัฐเองได้ด้วย
ฟ้องรัฐเลยเหรอคะ ในฐานะอะไรคะ ในเมื่อคนทำคือผู้รับเหมา
ในฐานะที่รัฐละเลยต่อหน้าที่ครับ
ละเลยต่อหน้าที่
ใช่ครับ เราสามารถฟ้องหน่วยงานของรัฐ อย่างการรถไฟเอง หรือกระทรวงคมนาคม ต่อศาลปกครองได้โดยตรงเลย โดยอ้างอิงจากพรบความรับผิดชอบทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า
อ๋อ มีกฎหมายรองรับอยู่
ครับ ซึ่งกฎหมายฉบับนี้ออกมาเพื่อแก้ปัญหาที่สมัยก่อนประชาชนต้องไปไล่ฟ้องเจ้าหน้าที่รัฐตัวเล็กๆ ทีละคน กฎหมายฉบับนี้เลยบอกว่าไม่ต้อง ให้ฟ้องไปที่หน่วยงานใหญ่ได้เลย เพราะหน่วยงานต้องรับผิดชอบการกระทำของคนในสังกัด
ในกรณีนี้ก็คือการละเลยหน้าที่ในการควบคุมดูแลการก่อสร้างให้ปลอดภัย
ถูกต้องครับ
เป็นหลักการที่ดีมากเลยนะคะ ที่ให้ฟ้ององค์กรได้โดยตรง แต่เส้นทางกฎหมายพวกนี้มันมีอุปสรรคอะไรบ้างไหมคะ
อุปสรรคใหญ่ที่สุดและโหดร้ายที่สุดคือเวลาครับ
เวลา
ครับ อายุความในการฟ้องคดีเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นคดีแพ่งหรือคดีปกครอง มันสั้นมาก คือต้องฟ้องภายในหนึ่งปี นับแต่วันที่รู้ถึงเหตุการณ์ และรู้ตัวผู้กระทำผิด
แค่ปีเดียวเองเหรอคะ
ครับ ปีเดียว
โห นึกภาพตามแล้วมันบีบคั้นหัวใจมากนะคะ คนเพิ่งเสียครอบครัวไป ยังอยู่ในช่วงช็อกและความโศกเศร้าอยู่เลย
ครับ
แต่กฎหมายกลับบอกว่าคุณต้องรีบไปศึกษาข้อกฎหมาย หาข้อมูล เตรียมเรื่องฟ้องร้องแล้วนะ ไม่อย่างนั้นจะหมดสิทธิ์ มันเป็นแรงกดดันที่หนักหนาสาหัสมาก
หนักหนามากครับ และนั่นคือเหตุผลที่มีการเสนอแนวคิดที่น่าสนใจขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือผู้เสียหาย
คืออะไรคะ
คือการฟ้องร้องแบบคดีแบบกลุ่มหรือ class action ครับ
อ๋อ การฟ้องแบบกลุ่ม
ครับ เพื่อรวมผู้เสียหายทั้งหมดไม่ว่าจะครอบครัวผู้เสียชีวิต หรือผู้บาดเจ็บมาฟ้องเป็นคดีเดียวกัน วิธีนี้จะช่วยเพิ่มอำนาจต่อรอง เพราะเป็นการรวมพลังกันสู้
แล้วก็ยังช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับผู้เสียหายรายย่อยด้วย
ใช่ครับ ที่เขาอาจจะไม่สามารถต่อสู้คดีกับบริษัทขนาดใหญ่ หรือหน่วยงานรัฐได้ตามลำพัง
เป็นการสร้างความยุติธรรมให้เข้าถึงได้ง่ายขึ้นสำหรับคนตัวเล็กๆ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมาก แต่พอฟังมาทั้งหมด ทั้งเรื่องอุบัติเหตุซ้ำซาก ความรับผิดชอบที่ไม่ชัดเจน ไปจนถึงกระบวนการเยียวยาที่ซับซ้อน มันรู้สึกเหมือนว่าเรากำลังวิ่งไล่แก้ปัญหาที่ปลายเหตุอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ
นั่นคือหัวใจของเรื่องเลยครับ เพราะปัญหาทั้งหมดที่เราคุยกัน มันมีรากมาจากจุดบอดเชิงระบบที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยเพียงจุดเดียว
จุดบอดที่ว่านั้นคืออะไรคะ
ที ดี อาร์ ไอ ชี้ให้เห็นว่าประเทศไทยยังขาดกลไกที่สำคัญอย่างยิ่งยวด นั่นคือคณะกรรมการสอบสวนอุบัติเหตุที่เป็นอิสระครับ
คณะกรรมการสอบสวนอุบัติเหตุ
ครับทำหน้าที่เหมือนนักสืบเชิงเทคนิค ไม่ใช่แค่หาว่าใครผิดเพื่อลงโทษ แต่เพื่อค้นหาสาเหตุที่แท้จริงในเชิงระบบ และให้ข้อเสนอแนะเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำรอยอีก
อ๋อ เหมือนกับ เอ็น ที เอส บี ของสหรัฐอเมริกา หรือ เจ ที เอส บี ของญี่ปุ่นที่เรามักจะเห็นชื่อเขาโผล่มาทุกครั้งเวลาเกิดอุบัติเหตุเครื่องบินตก หรือรถไฟชนกันครั้งใหญ่ ๆ ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ องค์กรเหล่านี้ทำงานโดยอิสระอย่างแท้จริง ไม่ขึ้นกับหน่วยงานที่ถูกตรวจสอบ
ก็คือไม่ขึ้นกับกระทรวงคมนาคม ไม่ขึ้นกับบริษัทการบิน
ถูกต้องครับ ทำให้ผลการสอบสวนมีความน่าเชื่อถือสูงมาก และข้อเสนอแนะของพวกเขามีน้ำหนักพอที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงกฎระเบียบด้านความปลอดภัยได้จริง
ในแหล่งข้อมูลของเรามีกรณีศึกษาที่น่าสนใจจากไต้หวันด้วยใช่ไหมคะ ที่เกิดเหตุการณ์คล้ายๆกับเราเลย
ๆ เป็นตัวอย่างที่เปรียบเทียบกันได้ชัดเจนมากครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ไต้หวัน เกิดเหตุเครนก่อสร้างร่วงลงมาทับรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที ในเมืองไทจง
ค่ะ
ทันทีที่เกิดเหตุ คณะกรรมการสอบสวนอุบัติเหตุของไต้หวัน หรือ ที ที เอส บี ก็เข้าไปที่เกิดเหตุ และเริ่มกระบวนการสอบสวนทันที
แล้วผลการสอบสวนของเขาเป็นอย่างไรบ้างคะ ต่างจากของเราไหม
ตามกันคนละเรื่องเลยครับ ในเวลาไม่นาน ที ที เอส บี สรุปสาเหตุออกมาได้คมชัดมาก
เขาเจออะไรบ้างคะ
เขาพบว่ามี สอง ปัจจัยหลัก หนึ่ง คือความผิดพลาดในการจัดการและรื้อถอนเครนของผู้รับเหมา อันนี้ตรงไปตรงมา
ค่ะ
แต่ปัจจัยที่ สอง นี่แหละครับที่น่าสนใจ เขาชี้ไปที่ตัวระบบรถไฟฟ้าเองว่ามีจุดอ่อน
จุดอ่อนของระบบ
ครับ คือไม่มีปุ่มหยุดฉุกเฉินบนชานชาลาทำให้พนักงานไม่สามารถสั่งหยุดรถได้ทันที เมื่อเห็นสิ่งกีดขวางอยู่ข้างหน้า
โอ้โห คือเขาไม่ได้หยุดแค่การชี้ว่าผู้รับเหมาผิด แต่ชี้ไปถึงจุดอ่อนของระบบที่รัฐเป็นคนดูแลด้วย เพื่อให้เกิดการแก้ไขจริง
ถูกต้องครับ และที่สำคัญกว่านั้นคือ ที ที เอส บี ไม่ได้หยุดแค่นั้น เขาออกข้อเสนอแนะด้านความปลอดภัยที่เป็นรูปธรรมไปยังทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ๆ เช่นอะไรบ้างคะ
เช่น สั่งให้ผู้รับเหมาต้องมีแผนการทำงานที่รัดกุมกว่านี้ และสั่งให้กระทรวงคมนาคมของไต้หวัน ต้องไปทบทวนกฎระเบียบเรื่องการก่อสร้างใกล้แนวรถไฟฟ้าใหม่ทั้งหมด
นี่คือการทำงานเพื่อป้องกันโศกนาฏกรรมในอนาคต
ใช่เลยครับ ไม่ใช่แค่ตามแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นแล้ว
พอฟังเรื่องไต้หวันแล้ว มันน่าทึ่งปนน่าเศร้านะคะ น่าทึ่งที่เขามีระบบที่เข้าไปผ่าตัดปัญหาได้ทันทีและตรงจุดขนาดนั้น แต่ก็น่าเศร้าเมื่อมองย้อนกลับมาที่เรา
ที่น่าเจ็บปวดกว่านั้นคือ จริง ๆ แล้วเราเห็นปัญหานี้และพยายามจะสร้างกลไกนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ
หรอคะ
ครับ เรามีกฎหมายที่ชื่อว่าพระราชบัญญัติการขนส่งทางราง พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งในกฎหมายฉบับนี้กำหนดไว้ชัดเจนเลยว่า ต้องมีคณะกรรมการสอบสวนอุบัติเหตุและอุบัติการณ์ทางราง ที่เป็นอิสระแบบเดียวกับของไต้หวันเลย
เอ้า มีกฎหมายแล้ว ทำไมถึงยังไม่มีองค์กรนี้ล่ะคะ
เพราะกฎหมายฉบับนี้ ยังไม่มีผลใช้บังคับครับ
อะไรนะคะ
ยังไม่มีผลใช้บังคับครับ แม้จะประกาศในราชกิจจานุเบกษาไปแล้วตั้งแต่ปลายปี หกแปด แต่ยังมีระยะเวลารอคอยก่อนที่จะมีผลบังคับใช้เต็มรูปแบบ
ทำให้โศกนาฏกรรมที่สีคิ้วครั้งนี้ เกิดขึ้นในภาวะสุญญากาศทางกฎหมายพอดี
ใช่ครับ
เหมือนกับว่าเราเห็นปัญหา เราร่างทางแก้ไว้แล้ว เรามียาแก้ปัญหาอยู่ในมือแล้ว แต่ยังไม่ได้เปิดขวดใช้ โศกนาฏกรรมก็ดันเกิดขึ้นมาแทรกกลางเสียก่อน
น่าเสียดายมาก
มันน่าเสียดายและน่าเจ็บใจจริง ๆ ค่ะ
มันเป็นเรื่องที่น่าตั้งคำถามอย่างยิ่งครับว่าทำไมเรื่องที่สำคัญกับชีวิตประชาชนขนาดนี้ ถึงต้องมีกระบวนการที่ล่าช้าขนาดนั้น
ถ้าอย่างนั้นเรามาลองสรุปภาพรวมทั้งหมดที่ได้คุยกันในวันนี้กันนะคะ
ครับ
ประเด็นแรกที่ชัดเจนมากคือ อุบัติเหตุที่สีคิ้วไม่ใช่เหตุการณ์เดียวๆ แต่เป็นภาพสะท้อนของปัญหาความไม่ปลอดภัยในการก่อสร้างของรัฐ ที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนกลายเป็นรูปแบบที่น่ากังวล
ประเด็นที่สองคือคำถามเรื่องความรับผิดชอบที่ยังคงลอยขวางและไม่มีคำตอบที่ชัดเจน ตั้งแต่ระดับปฏิบัติการไปจนถึงระดับนโยบายทางการเมือง ซึ่งสะท้อนวัฒนธรรมความรับผิดชอบที่ยังไม่เข้มแข็งพอ
ประเด็นที่ สาม คือเส้นทางกฎหมายสำหรับผู้เสียชีวิตค่ะ แม้จะมีช่องทางให้ต่อสู้ แต่ก็เต็มไปด้วยอุปสรรค โดยเฉพาะเงื่อนไขด้านเวลาที่บีบคั้น และอาจทำให้หลายคนเข้าไม่ถึงความยุติธรรม
และประเด็นสุดท้าย ซึ่งอาจจะสำคัญที่สุด คือเราได้เห็นแล้วว่าช่องว่างเชิงระบบที่ใหญ่ที่สุดของเราคือ การไม่มีองค์กรสอบสวนอุบัติเหตุที่เป็นอิสระทำให้เราไม่เคยเรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีตได้อย่างเต็มที่ และเสี่ยงที่จะต้องเห็นโศกนาฏกรรมแบบนี้เกิดขึ้นอีกในอนาคต
ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของปัญหาที่ซับซ้อนและเกี่ยวพันกันในหลายมิติ ที่ต้องการการแก้ไขอย่างจริงจังและเร่งด่วนค่ะ
ก่อนจะจบการพูดคุยในวันนี้ ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยประเด็นชวนคิดอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจจากบทความทางกฎหมายครับ
ค่ะ
มีการเสนอแนวคิดเรื่องการเยียวยาตามรายได้ที่แท้จริงของผู้เสียชีวิต แทนที่การจ่ายแบบเหมาจ่ายตามตัวเลขที่กำหนดไว้
การเยียวยาตามรายได้ที่แท้จริง
ครับ ซึ่งมันนำไปสู่คำถามที่ลึกซึ้งกว่านั้นสำหรับให้ผู้ฟังได้กลับไปคบคิดต่อ
เป็นคำถามเกี่ยวกับอะไรคะ
คำถามที่ว่า ในฐานะสังคม เราตีมูลค่าของชีวิตที่ต้องสูญเสียไปจากความประมาทเลินเล่อเชิงระบบอย่างไร การจ่ายเงินตามตัวเลขที่กำหนดไว้ตายตัว มันเพียงพอแล้วจริงหรือ
หรือว่าค่าชดเชยควรจะสะท้อนถึงอนาคตทั้งชีวิตที่ถูกพรากไปของคนคนหนึ่ง
ใช่ครับ ไม่ว่าเขาจะเป็นใคร มีรายได้เท่าไหร่ และที่สำคัญไปกว่านั้นคือ เราจะสร้างสังคมที่ให้คุณค่ากับการป้องกันโศกนาฏกรรมครั้งต่อไป ให้มากกว่าการเยียวยาหลังจากที่มันเกิดขึ้นแล้วได้อย่างไร
เราจะเปลี่ยนจากการวิ่งไล่ตามเช็ดล้างความสูญเสีย มาการลงทุนเพื่อไม่ให้มีความสูญเสียเกิดขึ้นอีกตั้งแต่แรกได้เมื่อไหร่
นี่คือคำถามใหญ่ ที่โศกนาฏกรรมที่สี่คิ้วทิ้งไว้ให้เราทุกคนต้องช่วยกันหาคำตอบครับ